Welcome to P P Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับบ่องนะคะ
สวัสดีครับทุกคน
ใน recap เพลง
คลื่นลูกใหญ่ครับผม PEECLOCK กับ เค หก วาย นะครับ
เมื่อกี้ dead air ทำไม
คิดไม่ออกเลยอะไร
ใน เอ็ม วี ก็เป็นแบบชลบุรีโฟแกงแกง
เดือดเดือดครับ rap เพียวๆอ่า
มีมีบ่าวสองเลในนี้ด้วยนะช่วงนี้บ่าวสองเลกันมานะน้องมาไปสนับสนุนกันด้วยนะคะไปสนับสนุนทุกคนในชลบุรีโฟนะเดี๋ยวจะมีผลงานอะไรอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆเยอะๆเดือดๆแน่นอนนะคะ
อ่า แล้วเพลงนี้เป็นไงครับบูม
น้องเขาไม่ได้มีจังหวะเขาเรียกว่าอะไรโอเคมันด้วยคำด้วยคำสัมผัสของน้องทั้งคู่อ่ะมันจริงๆไม่ต้องพูดอยู่แล้วว่าเขาดีอยู่แล้วอ่ะเออทั้งฟิปทั้งโฟพี่คอกฟังฟังออกชัดแบบชัดแบบพันอ่ะลูกไก่ในกำมือ
เขาไม่ได้พูดว่าลูกไก่กับมือนะเว้ยเขาบอกว่าในกำมือกูมึงเป็นแค่ลูกไก่
เออ ในกำมือเป็นลูกไก่เออประมาณนั้นใช่แล้วก็ชอบท่อนที่แบบว่ามือขวาทำนู้นทำนี้อยู่แล้วมือซ้ายเปลี่ยนเพลงอะไรสักอย่างนะ
บอกว่าเมียมึงอะเปลี่ยนท่ามึงเลยให้กูมาเปลี่ยนเพลง
อ่าอ่า เออเออใช่แล้วก็น้องผอมลงมากตอนนั้นอะเคยเจอน้องครั้งหนึ่งน้องก็เหมือนผอมลงแล้วนะแต่พอมาตอนนี้น้องผอมลงมากกว่าเดิมอะ
อืม ใช่
คือดูแลสุขภาพดีอะผอมลงได้อะเออก็ดีแล้วนะคะดูแลจริงๆคือไม่ใช่ว่าแบบผอมลงเพราะมึงไปทำนู่นทำนี่มาหรือเปล่าคือบางทีไม่อยากให้คิดอะไรกันอย่างนั้นอะเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ต้องน่ายกย่องมาแล้วเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่าเนื้อร้องอะ
อืมอืมจริงจริง ขอบคุณพีคอกครับผม
ใช่ขอบคุณน้องนะคะ
ทักไปขอน้องมาน้องส่งมาให้นะครับขอบคุณมากครับ
มา กูส่งเสียงผ่านลำโพงทะลุหูเข้ามึงทั้งซ้ายขวา option กูไม่ได้หรูแต่ทรงกูก็ดูคล้ายป๋าคล้ายๆ
อันนี้แม่งโคตรหยิ่งอ่ะก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะก็เหมือนป่าละ
นะ เพลงฮิตๆใน playlist old school ก็มีแต่ เค ซิก ช่วงนี้เพลงฮิตของ เค ซิก ก็คือดังอะเออแล้วโอสคู
อืมเพลงเพลงโอสคูที่เป็นเพลงฮิตเนี่ยก็มีแต่เคซิก
Gangster Rap Shit Fuck you bad bitch
กูแม่ง gangster rap ก็ fuck you fuck you boom bad bitch เอาไม่ใช่เหรอ
ต่อไป เค ซิก นะคะส่งเสียงผ่านลำโพงทะลุหูมึงทั้งซ้ายขวากูอยู่โซนบนแต่มึงทั้งฝูงยังอยู่ท้ายหางเออเออเออเลิศหัวหางขอโทษทีวันนี้ต้องมีน็อกกูมากับพีคอกไม่ต้องมี
อืม
stop มึงทำใจให้ดีน้องต่อไปท่อนพีคอกนะคะอันนี้คือเหมือนเขาแบบสลับกันร้องท่อนฮุกอะถ้าพูดผิดกูให้มึงพูดใหม่ในกำมือมึงเป็นแค่ลูกไก่
โคตรเท่นะเนี่ยชอบ
มาสองแต่สี่ตีนเดี๋ยวมึงโดนกูโดดขาคู่ใส่กูมากลับคลื่นลูกใหม่กลุ่มชลบุรีโฟก็คือเป็นคลื่นลูกใหม่อะเนาะซัดหน้ามึงเกยฝั่งเหมือนมึงเจอคลื่นลูกใหญ่เคซิคาพูดผิดกูให้มึงพูดใหม่ก่อนหมัดขวาจะพุ่งใส่ถ้าเดือดกันยังไม่พอเดี๋ยวเพลงนี้กูจัดให้คู่ใหญ่
ผู้ใหญ่คือเขาสองคน
เขาจะกูทำมึงโยกกันจนปวดคอดูพวกกูคุณภาพอะเพราะตรงเนี้ยแม่งมีแต่หมวกทองมุมชอบประโยคนี้
คือเคซิกก็ได้หมวกทองใช่ไหมพีคอกก็ได้หมวกทองเป็นเพลงที่ท่อนฮุกยาวมาก
หมวกทองใช่นี่ไม่หมวกทอง ท่อนฮุกของเขาจะเป็นแบบว่าสลับกันร้องอะนะคะสลับกันร้องนะคะมันก็เลยแบบดูโฟอะไรอย่างเงี้ยต่อ
อืมอืม
Yes.
ไปเป็นท่อน verse นะคะของคีคอกหมดหน้าตักไหนใครไม่กล้าเดี๋ยวกูเสี่ยงเองระหว่างที่เมียมึงเปลี่ยนท่ามือขวากูเปลี่ยนเพลง
แม่งภาพมาเลย
แต่ใช่บุมกำลังจะบอกบุมไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ว่าภาพมาเลยอะ
คือแบบคือเอวกูอยู่เนี่ยแต่มือขวากูเปลี่ยนเพลงอยู่
ต้องรู้สึกยังไงคะ
เดี๋ยวนะท่อนแรกเขาร้องว่าอะไรนะอดหน้าตักทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วไหมวัดดวงอะ
เขาเทหมดอะ
เทหมดอะ all in all in
อย่าตีสนิททำเบี่ยงเบนมึงไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเกมสไตล์พวกมึงยังไม่ชัดมึงอย่ามาเทียบในรายละเอียดเฟรมท่านนี้ก็ชอบ
เฟรมเหมือนแบบในช็อตช็อตหนึ่งใช่ไหมในเฟรมหนึ่ง
ในช็อต อืม พวกมึงยังไม่ละเอียดเท่ากูอ่ะคือกูละเอียดมากกว่ามึงเยอะ
เออพิกเซลมึงยังน้อยอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ
โห ค่าความละเอียดกูไม่ใช่สิงโตกูไม่ใช่แม่ทัพกูไม่ใช่จ่าฝูงกูไม่ใช่พวกเหี้ยที่หิวข้าวแต่เสือกไม่อยากหุงอันเนี้ยเนี้ยนี่น่าจะยกให้หว่องได้นะไม่เปล่าเปล่าเปล่า
อ๋อ ไม่บูมก็เหมือนกันบูมหิวข้าวบูมก็ไม่อยากหุงบูมก็ซื้อกิน
อย่างที่หว่องเคยบอกว่าบูมเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากนะคะ
ใช่ครับ
ไม่บูมขี้เกียจทำกับข้าวบูมไม่ทำเลยสิ่งเดียวที่บูมรู้สึกว่าบูมไม่อยากทำเลยคือทำกับข้าวข้าวก็คือไม่หุงแล้วซื้อกินอย่างเดียวนะคะ
ผมก็ซื้อกินอย่างเดียวเลยครับ
แบบไหน
ไม่ค่อยได้ปลูกเองเลยด้วย
ออกเรื่องมาเยอะละ <laughs> กูไม่ใช่พวกมึงนะที่แบบว่าอยากทำนู่นทำนี่แต่ไม่รู้จักเริ่มไม่รู้จักทำเองอ่ะกูเคยติดยาเหมือนกูตายไปแต่ตอนนี้กูหลุดมาจากหลุมเนี่ยนี่คือสิ่งที่แบบว่าดีมากๆเลยนะคะน้องเก่งมาก
อะไรที่เคยผิดพลาดแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะแก้ไขบอกตัวกูเองนะ
ใช่ ต่อไปนะคะมึงอย่าได้คิดว่าในโลกนี้มีแค่มึงคนเดียวที่เริ่มมาจากศูนย์ทุกคนเขาเริ่มมาจากศูนย์กันหมดอะเนาะผู้หญิงที่เข้ามาหาแม่งก็หลากหลายแต่โทษทีว่าไอ้น้องพักหลังนี้เงินเข้ามาไม่ขาดสาย
โอ้โหอันนี้สุดยอดอะ
คล้ายๆป่าคล้ายๆป่า
โคตรขิงอะขิงอะ
ขิงขิงเออกูอยู่ระดับบนกูคงไม่ชนกับคนระดับล่างกูรันพัทยาไปถึงชลบุรีทุกคนรู้ดีแถวนี้กูจัดจ้านจัดจ้านจริงพัทยาบอยอะเมื่อก่อนกูเคยลำบากมามากขอโทษที่ไม่สะอาดสะอ้านกูรู้สันดานกูหยาบกระด้างมึงอย่าพามกูรู้กูเป็นยังไง
จริงๆกูก็รู้ว่ากูเป็นยังไง แม่งเหมือนพูดถึงกูเลย
<laughs> นั่นแหละก็คือความที่เขารู้ตัวเองว่าเขาเป็นยังไงเขาเป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่ว่าคุณก็ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าว่าเขาเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาก็พยายามทำตัวแบบว่าเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะนะคะ
จริงๆนะท่อนนี้แม่งรู้สึกแบบกูรู้สันดานกูหยาบกระด้างหลังๆนี่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหยาบกระด้างจริงแต่ก่อนไม่ค่อยยอมรับไปเดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกเออแม่งก็น่าจะใช่เว้ยเพราะว่าเมียด่าบ่อยครับ
พูดถึง เจอชลบุรีโฟก็เหมือนมึงโดนคลื่นทะเลซัดกูอยากเจอของจริงไม่ใช่แค่เก่งอยู่ใน status โพสโพส
ก็คือของจริงเออไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเกรียนคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าว่าเอารูปใครก็ไม่รู้มาแบบว่าไม่โชว์หน้าต่อไปท่อน
อืมอืม อืม
verse ของ เค ซิก วาย นะคะอุณหภูมิชลบุรีปะทุตอนกูมากับพี่พีพวกมึงรู้ทุกๆที่กำลังมีพายุพอกูไปปุ๊บทุกอย่างเหมือนแบบว่ากรมอุตุต้องแบบเฮ้ยวันนี้มีพายุอ่ะตรงนี้มีพายุอ่ะ
เราชอบนะมัน
กูเดินมาไกลเอาใจมาเดิมพันราคาแพงทำไปตาม plan ไม่สนผลจะดีจะคุ้มว่ะ
คือเราจำได้ละเคซิกอะเขาบอกว่าเวลาเขาเขียนอะเขาไม่ได้เขียนเป็นบาร์เขาเขียนเอาคำมาแบบตึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บกันเนี่ยเป็นเหมือนเลโก้
เอาคำ แล้วมาเสริมเอา
puzzle อะไรของเขาอะ Yes.
ใช่ในในที่เราสัมภาษณ์เคซิกันนะคะไปย้อนดูได้นะเขาไม่สนว่าจะดีหรือจะไม่ดีผลมันจะเป็นยังไงแต่ว่ากูก็กูคือเดินมาไกลแล้วแล้วกูก็ตามทำตามสิ่งที่เขาวางไว้อะนะพอพวกกูทุ่มกันจนสุดตัวไม่มีวันหยุดจะสุกยันวันจันทร์ไม่หยุดเลยโฟกูไม่มีหยุดชัวร์ในสมุดคำมีเป็นพันลอมให้มึงฟังอันนี้ไม่หยุดอะเรื่องจริงนะกลุ่มเขาบูมไม่เคยเห็นเขาหยุดหรือไปเที่ยวไหนเลยนะการไปเที่ยวของเขาคือการทำงานนะพักผ่อนแล้วก็แบบทำเพลงอัดเพลงอะไรเงี้ยเวลาบูมดูในแบบ
เออ
ไอ จี อะไรเงี้ยจริงน้องพวกน้องเก่ง
ก็มีแต่เรื่องทำเพลงอะเนาะอยู่แต่ในสตู
ใช่ <coughs> เผื่อสมองมึงจะหยุดกวงกูโฟฟิปกันรัวๆเป็นมาตรการถ้ามึงจะแซงในโค้งนี้ก็ชัวร์ๆว่าน่ารำคาญ
อ๋ มึงไปแซงกูไม่ได้หรอกอย่าพยายามเลยน่ารำคาญอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ เออไอสัตว์แอคกันจังมึงเช็คมาดมึงยังจะปล่อยมาอีกกี่เพลงก็กลัวเปลืองค่าสตางค์ว่ะก็คือเหมือนจะปล่อยมากี่เพลงก็กลัวแบบไม่ดังแล้วรู้สึกว่าเปลืองเงินกับสิ่งที่เสียไปอ่ะเปลืองเงิน
สิ่งที่พวกมึงทำฮะ
เสียเงินทำ เอ็ม วี เสียเงินไปทำ
เออ
beat ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้
เออพวกมึงทำไปก็ไม่ดังหรอก
นี่เซตกูพวกกูจะทำต่อกูเปิดคลังแสงเอาคำแสลงในสต็อกไปตามยิงถ้าเช็คโลกูอยู่ตะวันออกพิกัดบางแสนกูกางแขนเพราะที่นี่แม่งบราซิลบุมชอบประโยคท้ายเพลงนี้เหมือนแบบขิงอะมา
เจอเพลงขิง
ยังขิงแล้วบุมบุมชอบความขิงแล้วแบบเออมันจริงอะในสิ่งที่เขาพูดอะ
คือเขาก็บอกว่าบางแสนเนี่ยเฮียเหมือนอยู่บราซิลอะเถื่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พอพูดถึงแบบต้องกางแขนอะแล้วเราก็กางแขนจริงที่นี่บราซิลเว้ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะเนื้อเพลง
<laughs> ชลบุรีโฟร์เนี่ยเอาจริงนะทุกเพลงอะออกมาคือแบบยังไงแม่งก็ดีอะอย่างเพลงนี้พีคอกก็คือแบบพันแบบโหดๆเลยเคซิก็เขาก็
อืม อืมอืม
flip แบบสลับซับซ้อน
ไปฟังเพลงคลื่นลูกใหญ่เยอะนะคะเพราะเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่ตุ้มตามมากนะ
ใช่ก็
ไม่ว่าจะเป็นทะเลพายุมาหมด
ใครยังไม่กด subscribe กดให้ด้วยนะครับทุกคนติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเพลงที่ตัวเองอยากดู reaction
ขอบคุณที่ support กันนะคะและอย่าลืมส่งเพลงมาให้ฟังในเพจด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย
บาย